Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอม Ford for You Channel วันของแอมวันนี้นะคะ และยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ เช่นเคยค่ะ กดให้แอมด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมสัญญานะคะ ว่าจะเอารถรีวิวสวยๆนะคะ มาลงทิ้งไว้ให้ในคลิปให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็สุดพิเศษเหมือนเดิมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ของตระกูลเรนเจอร์เลยนะคะ มาในชุด แต่งของ HAMER อีกแล้วนะคะ ช่องเราจะมีตัวตัวชุดแต่งที่เป็น HAMER โดยหลักๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Wildtrak นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ เป็นไบเทอร์โบเทอร์โบคู่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสีส้มนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแต่งทั้งหมดที่แอมแต่งให้ลูกค้านี้มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวให้กล้องซูมตัวชิ้นงานของกันชนหน้าเหล็กของ HAMER ก่อนนะคะ อันนี้เป็น HAMER แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เราก็จะบอกลูกค้าเหมือนเดิมนะคะว่าชุดแต่งของ HAMER นะคะ เรามีผู้ชำนาญการด้านการติดตั้งโดยเฉพาะเลยนะคะ เรียกได้ว่า ติดตั้งได้คุณภาพมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ตัว เซ็นเซอร์หน้านะคะ ยังมีให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เอาออกไปจากตัวตัวคู่ตัวรถของเขานะ กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนจากฟอร์ดเล็กเป็นฟอร์ดใหญ่นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีส้มตัดสีดำด้านนะคะ สกู๊ปค่ะ ด้านบนตัวนี้ยังใส่เป็นสกู๊ปแรดนะคะ เพราะว่ารถแต่งกันชนหน้าเหล็กนะคะ เราก็จะใส่ให้รถมันดูดุดันมากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าออกแบบมาให้เราติดตั้งให้ได้เหมาะสมมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันด้านข้าง นะคะสำหรับด้านข้างก็ยังใส่ให้เหมือนเดิมค่ะ ตัวครอบไฟหน้านะคะ ติดเรนเจอร์ให้ เล็กๆด้วยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สุด อีกอย่างหนึ่งนะคะ เปลี่ยนจาก ซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วเป็น เก้า นิ้วให้ลูกค้านะคะ เป็นหมุดหลอก ไม่มีการเจาะทำลายชิ้นสีตัวรถเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ สุดๆไฮไลท์นะคะ ตัวนี้เป็น ยางเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ของโอตานิเป็นยาง mud terrain นะคะ วิ่งได้กับทุกสภาพผิวนะคะ เน้นการ Off Road โดยเฉพาะมาพร้อมกับตัวแม็กลายดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ อยากได้ลายไหนทักมาหาเซลล์เลยค่ะ สติกเกอร์ลายกราฟิกตัวนี้ลูกค้าก็ออกแบบมานะคะ ให้เราตัดให้นะคะ เรียกได้ว่ามันเหมาะและลงตัวกับตัว Ranger คันนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะ เราใส่ตัวกันรอยมือเปิดให้ลูกค้าด้วย นะคะ อ่า แล้วก็รวมถึงฟิล์ม อันนี้แอมเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ ขนาด หกสิบ แปดสิบ นะ แล้วก็ตัวราวหลังคาอันนี้จะเห็นว่ามันคู่ตัวมากับโรงงานของเขาอยู่แล้วนะคะ บรรทุกได้นะ ใส่ตัวที่อยู่บนหลังคาใส่เป็นบรรทุกรถจักรยานอันนี้ได้สบายมาก นะคะ roll bar ของ Wildtrak ตัวนี้มาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็น roll bar แท้ด้วยนะ ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นใส่ option เพิ่มให้นะคะ แล้วก็รวมถึงตัว ตัวนี้ กันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ยังคงเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ ตัวนี้เป็น เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด สี่ จุด แล้วก็กล้องอันนี้มาคู่ตัวโรงงานของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พิเศษอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะคะ เหมือนรถคันก่อนๆที่แอมแต่งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ จะเป็นตัว ครอบฝาท้ายนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี อ่ะ ตัดสีดำลงตัวมากนะคะ ลูกค้าเลือกมาแล้วก็ให้เราใส่ให้อ่ะเห็นไหมมันจะออกมาประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ ที่จะโผล่ออกมานะคะ อ่ะแล้วก็ตัว บังโคลนทั้งหน้าและหลังนะอ่ะอันนี้ใส่เป็น Ranger ให้ด้วยนะคะ ตัวกันกันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกันโคลนเนาะรถอ่าเวลาวิ่งน้ำวิ่งอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่โดน ตัวรถนะคะ สีรถจะได้ไม่ไม่ เปื้อนนะคะ แล้วก็ สูตรพิเศษอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นตัว อะไรนะ roller lip เออ อันนี้ roller lip ลูกค้าก็เลือกที่จะให้เราติดตั้งออกไปจากศูนย์นะคะ เพราะว่าอะไรที่ติดตั้งออกไปจากศูนย์ เพราะว่าเรามีการรับประกันชิ้นงานให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ชุดแต่งตัวไหนนะคะ เราก็ รับประกันให้ลูกค้าทั้งหมดเช่นกันนะ เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงค่ะ ฝากลูกค้านะคะที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะ อยากได้โปรโมชั่น